ชาวบ้านเกือบ 30 คนรวมตัวกันปิดล้อมกุฏิพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 15 เมษายนค่ะเพื่อไม่ให้หลบหนีหลังพบว่าไปก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงอายุ 13 ปีไปล่วงละเมิดทางเพศภายในกุฏิ บอกว่าให้เงิน 200 บาทเป็นค่าปิดปากไม่ให้บอกใคร ตำรวจนำอดีตพระมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่กุฏิเพื่อทำแผนแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปคุมขังที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งเสลี่ยม พันตำรวจเอกนิคมพรหมพิรามผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งเสลี่ยมเปิดเผยนะคะว่าพ่อของเด็กหญิงอายุ 13 ปีมาแจ้งความบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกอดีตพระลวงไปล่วงละเมิดทางเพศ พอตำรวจไปตรวจสอบที่วัดก็พบว่าชาวบ้านเข้าไปรุมทำร้ายพระ ตำรวจพร้อมฝ่ายปกครองเข้าไปห้ามปรามเข้าไปควบคุมตัวพระที่ก่อเหตุก่อนจะไปให้เจ้าอาวาสสึก ในการดำเนินคดีตำรวจตรวจหาสารเสพติดในร่างกายมีการตรวจปัสสาวะนะคะเบื้องต้นพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วยก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าและข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็ก ส่วนการสอบสวนเด็กอายุ 13 ปีต้องรอทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำค่ะ